เนาะพี่น้องก็คือทางน้องบุญคงเพิ่นบ่มีบ่อนนอนว่าสินอนอยู่เฮือนนี้เนาะแต่บ่มีบ่อนนอนก็เลยว่าไปร่วมบ่อนนอนนำแม่เฒ่าเนาะ
โดย
สบายดีพ่อแม่พี่น้องก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของบ่าวลีอีกคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้องเนาะก็ตอนนี้หั่น เฮาจะออกเดินทางไปบ้านของน้องบุญคงน้องบุญนำเนาะพอดีว่าตั้งแต่แต่โดนแล้วเนาะเฮาสร้างเฮือนเฮาได้ซื้อเครื่องไปให้ทางน้องๆกับพ่อแม่เพิ่นนั่นได้สร้างสร้างเฮือนนำกันเนาะก็ตั้งแต่เฮือนสำเร็จเนาะเฮาก็บ่ได้เข้าไปอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นนำกันเนาะบ่ฮู้ว่ารูปทรงเฮือนจะออกมาเป็นแนวใดแล้วก็เฮือนซ่านบ้านซองจะแน่นหนาส่ำใดเนาะแล้วก็ การนำใช้ได้สะดวกสบายขึ้นกว่าเก่าบ่นะเฮาก็เลยว่าอยากไปอัปเดตให้ทุกคนได้เบิ่งนำกันเนาะเพราะว่าทางน้องบุญคงเพิ่นก็ได้โทรมาหาเฮาแต่โดนนั่นล่ะบอกให้เฮาตอนมื้อที่เพิ่นจะขึ้นเฮือนใหม่หั่นว่าเฮือนหั่นสำเร็จแล้วจะขึ้นเฮือนใหม่แล้วให้เฮาเมือนำแต่ว่าตอนนั้นเฮาก็คาเวียกบ่ได้เมือเนาะเฮาก็เลย จะถือโอกาสนี้เข้าไป อัปเดตแล้วก็ไปเยี่ยมยามนำกันเนาะพี่น้องเนาะไปพร้อมไปเบิ่งพร้อมๆกันว่าเฮือนน้องเพิ่นจะเป็นจั่งใดเดี๋ยวนี้ก็น่าจะเก่าแล้วติเนาะเพราะว่าก็สำเร็จโดนเติบแล้วนะพี่น้อง โอเคเฮาออกเดินทางกันเลยเพราะว่าระยะทางเฮาจะไปนี่โอ้โธ่ไกลแล้วก็เป็นดอยเป็นหนทางคดเลี้ยวพอสมควรแหละ เอาเฮาเดินทางกันเลยเนาะ ก็โอเคเนาะตอนนี้เฮากลับมาฮอดเฮือนของน้องบุญคงเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง ในเฮือนเพิ่นก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้เลย อืม ก็ถือว่ารูปร่างแน่นหนาพี่น้องแน่นหนาแล้วก็ใหญ่อีกเนาะถือว่าสมบูรณ์เลยแหละเนาะแต่ว่าตามเราสังเกตเบิ่งไกลๆก็คืออ่าสำหรับ บานประตูประต่างเนาะเพิ่นจะเอาสังกะสีมาใส่ก่อนเนาะโอ้แทงน้ำนี่เพิ่นยังบ่ได้เฮ็ดเทื่อพี่น้องสีหน้าก็ยังบ่ได้ใส่เนาะนี่บอนประต่างเนาะเพิ่นจะเฮ็ดแนวนี้เอาอันน่ะเอาแต่เอาหยังพอมาบังไว้ก่อนเอาสีหน้านะเพิ่นเฮ็ดแล้วก็มาปะอันนี้น่าจะเป็นสีหน้าเฮือนเก่าเพิ่นนี่คือประตูทางนี้เพิ่นก็อ่าเฮ็ดแบบนี้ไปก่อนกระโดนเติบที่เฮาบ่ได้มานี่พอเงียบอันนี้น่าจะเป็นเพิ่นต้มบอนให้หมูนี่แหละเพราะว่าเฮือนเนาะของน้องนี่เลี้ยงหมูเนาะแน่เฮือนออกมางามเลยทุกคนเนาะเพิ่นเฮ็ดได้ดีพอสมควรเพิ่นกาเบี้ยมักม่วงนี่หมูเพิ่นจะเลี้ยงหมูทุกคนโอเคเฮาจะเข้าไปเบิ่งทางในเฮือนเพิ่นสบายดีบ่เฒ่าสบายดี <laughs> เพิ่นบ่เคยเห็นเฮานะน้องมันโค้งมานี่บังอาจสายไม้เลยสบายดี
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
โดยน้องไปหยังมาเด้
น้องไปให้มา
ไปให้มา
โดย
ไกลบ่ให้นะ
ไก่
ไปให้ของผู้ใด
ของอันไปเอาให้งานเขา
อ๋อแม่ก็ไป
ไป
ไปแม่บ่มาเถอะ
แม่ยังบ่มาแม่ไปของเขา
อ๋อแม่ของน้องอันไปเสียหญ้าอยู่สวนอยู่ให้น้องติแต่ว่าน้องอันไปเอาให้งานเขาเจ้า
โดย โดย
อ่าแล้วพอเด้
บ่ฮู้
บ่
มาก็บ่เห็นมื้อเช้านี้ก็ลุกกินข้าวจักไปเฮ็ดเวียกหยัง
อ๋อโดยบุญนำนี่ไปทางไหน
บ่เห็นเลย
บ่เห็น
บ่มื้อนี้อยู่เออไปให้นำแม่เด้
น่ะ
โดย
อ๋อบุญนำไปให้นำแม่น้องไปตั้งแต่มื้อเช้าพุ่นน่ะ
โดยลุกนี่อันประมาณเจ็ดโมงปลายเช้านี่แหละว่าสะสุดฮอดพุ่นก็ออกเวียกสิบโมง
โอ้ไกลเนาะ
โดย
<laughs> ฮอดสองชั่วโมงแล้วเนาะเจ็ดแปดเก้า
แม่น
สองชั่วโมงปลายเนาะ
แม่น
ว้าต้องย่างไป
ย่าง
โอ้แล้วเวลาได้เข้ามาเฮ็ดแนวใดเอามาซั่นน่ะ
อันเวลาคนเข้าได้เข้ามาก็คนเอาฮอดทางรถได้ก็
อ๋อพากันไปช่วยเป้มาแล้วเนาะ
แม่น
ให้ของน้องบ่ไกลติ
บ่ไกล
บ่ไกล
บ่
อยู่ทางใด
อยู่อันเนื้ออันบ่อนอันของพ่อทามเขาน่ะ
อ๋ออยู่ทางนั้นน่ะเนาะ
แม่น
โดยโดย
อยู่ติดกับของพ่อทามมัน
อ่าเดี๋ยวเห็นบ่ไกลเนาะ
แม่น
เวลาเราเอาเข้ามันจึงสะดวกหน่อยนึงเนาะ
แม่น
อืมได้มาอยู่เรือนนี่โดนแล้วบ่
โดนแล้ว
จักเดือนแล้ว
ตั้งอยู่ตั้งแต่เดือนสองพุ่นเนาะ
เห็นเห็นน้องโทรมาหาอ้ายอยู่แต่อ้ายบ่ได้มาอ้ายคาเวียกแม่นติน้องโทรหาติ
แม่น
อ่าว่ามื้อสิขึ้นเรือนใหม่บ่ชวนพอใส่สีหน้าเด้
บ่มีหยังใส่
บ่มีหยังใส่เทื่อ
แม่น
อืมแน่นหนาอยู่เรือนเฮาหลังนี้เนาะ
แม่น
อืมเฮ็ดได้ดีอยู่แต่ยังบ่มีบานเป่าเงี่ยมกับประตูเทื่อเนาะ
แม่น
เอาอันนี้เฮาซื้อมาบ่พออะบุญคงอันแผ่นนี้น่ะ
บ่ฮู้พ่อเฮ็ดจะได้ว่าสั้นตัวนั้น
น่ะ
ต่ำหน่อยหนึ่ง
เฮาซื้อมาจักแผ่นน้องจื้อบ่
สามแผ่น
สามแผ่น
แม่นนี่ยังนั่นสองแผ่น
ใส่อันใดเด้ โอ้ยังอยู่นี่บ่ได้ใช้ใช่ติ
แม่น
เออนี่อันนี้เนาะ
แบบว่าพอเฮ็ดมันบ่อยากถึกนี่ตัวนั้นก็เอียงออกน่ะ
อันวงกบอันติ
บ่แม่นวงกบอันตั้งแต่แผ่นตัวนั้น
บาน เอ่อเป็นน้ำบานนี่แหละน่ะ
แม่น
เป็นน้ำตัวนี้เลยมันน่ะ
แม่น
มันใหญ่โพดเนาะหรือว่าแนวใด
พอตั้งก็บ่อยากถึกเด้
อ๋อพอบ่สร้างต่างปานใดติลาวอันบ่เคยเฮ็ดเด้เนี่ยเนาะ
แม่นตัวนั้นบ่เคยเฮ็ดนี่พอเฮ็ดตัวนั้นใส่เอา
เออเฮ็ดแบบนี้เอา
แม่น
เฮ็ดแนวนี้เอาเนาะ
โดย
อ่าน้องนอนอยู่ไส
น้องนอนอยู่เรือนนาพุ่น
เอาน้องบ่มานอนเนี่ย
บ่
อยู่นี่มีแต่พ่อแม่แล้วก็บุญนำ
แม่นแล้วก็
พ่อเฒ่า
พ่อเฒ่าแม่เฒ่า
แม่เฒ่าก็มา
มา
แม่เฒ่าไปไสเดี๋ยวนี้
ไปให้ยังบ่มา
อ๋อผู้แต่กี้แม่นพ่อเฒ่าของน้องแน่เนาะ
แม่น
อืมเพิ่นมาอยู่นำโดนแล้วบ่
ได้ประมาณเดือนปลายเพิ่นว่าอีกลับเลย
อ๋อ สิกลับแล้ว
แม่น
เพิ่นมายามติหรือว่าแนวใด
มายามอยู่ได้แล้วก็กลับ
บ่เคยติเนาะ
แม่น
เพราะว่าเพิ่นเคยอยู่บ้านเก่าเนาะ
แม่น
<laughs> คนเฒ่าจะนั่นแหละเวลามาอยู่อยู่บันไดก็อยากอยู่บนหันเนาะ
แม่น
เวลาย้ายมาแล้วมักบ่เคยน้องไปให้ทุกมื้อ
ไปทุกมื้อบางมื้อบ่มีอันข้าวกินก็บ่ได้ไป
อ้าวน่ะ
โดย
แล้วว่าซั่นน้องเฮ็ดแนวใดไปซอกข้าวมาซั่น
แม่ไปซอก
แม่ไปซอก
แม่นแม่ไปซอกน้องไปให้
อืมเปลี่ยนกันติ
แม่น
ข้าวสารยังยังติข้าวสาร
แม่ไปอันกู้ยืมอันอันห้านอันเขาหัน
อ๋อ
เป่าหนึ่ง
อ๋อแล้วก็
ข้าวเปลือก
ซอกเงินได้ก็สิไปแทน
ปีหน้าเอาเข้าให้
อ๋อ
คืนให้เขาสองเป่า
ก็คือไปเอาข้าวเปลือกเขามากินก่อน
แม่น
เวลาได้ข้าวไห้มาเราไปคืนเขาสองเป่า
แม่น
อ๋อเจ้าเจ้าเอาข้าวหมดแล้วเนาะ
แม่น
อืมเอาน้องคือบ่มานอนอยู่นี่
บ่มีอันหยังหันเดผ้าห่มมาหยัง
บ่มี
บ่
น้องนอนอยู่บนใด
นอนอยู่เรือนนาพุ่น
บนเฮือนอ้ายไปหาติ
แม่น
อ๋อเคยไปหาน้องอยู่หั่นอยู่เทื่อนึงอืมอันนี้น้องชวนกินข้าวกินน้ำได้มากินพี่
แม่น
มีแต่ไปนอนพุ่นซื่อๆเนาะ
แม่นไปนอนอยู่พุ่นซื่อๆแล้วก็กินข้าวกินน้ำกินหยังอยู่นี้
อ๋อบ่มีผ้าห่มบ่นอน
แม่นผ้าเสื้อหยังก็บ่มี
แล้วอยู่พุ่นน้องนอนของไผซั่น
นอนของแม่เฒ่า
อ๋อนอนของแม่เฒ่า
แม่น
อืม
ผ้าห่มก็ผ้าห่มแม่เฒ่า
น่ะ
แม่น
โอ
เอาสาดปูซื่อๆบ่มีผ้าห่ม
้ ผ้าเสื่อก็บ่มี
บ่มี บ่ผ้าเสื่อ
<laughs> เอาน้องฮักนอนอยู่พุ่นแต่โดนมาล่ะ
แม่น
อ๋อสิมานอนพี่บ่มีบ่นอนเนาะ
แม่น
บ่มีผ้าเสื่อผ้าห่มมุ้งหมอนประเภทนี้เนาะ
แม่น
แล้วน้องก็เลยไปนอนนำแม่เฒ่าอยู่เรือนหลังอื่นพุ่นเนาะ
แม่น
บ่อ้ายไปหาแต่โดนนั่นน่ะอ๋อๆๆเข้าใจแล้วซั่นแล้วเขาเจ้าอยู่เรือนพุ่นเขามีจักคนก็
สามคน
สาม
แม่น
อืมน้องไปก็เป็นสี่เนาะ
แม่น
แต่ไปนอนซื่อๆเนาะ
แม่น
เวลากินเวลาหยังก็มาพี่เนาะ
โดย
พักโรงเรียนได้จักเดือนแล้ว
พักตั้งแต่เดือนห้าเดือนสี่
เดือนนี้ก็หก
เดือนเจ็ดแล้วเนาะ
เจ็ดสองเดือนเนาะ
แม่นอีกสองเดือนก็เข้า
อีกสองเดือนเข้าเติม
แม่น
<laughs> เข้าม.หยังละปีนี้
ปีหน้าเข้ามสี่
ม.สี่อ่ะ
โดย
อ๋อสิจบม.ต้นแล้วเนาะ
แม่น
อ่าๆดีใจนำเนาะซั่นน่ะตั้งใจเรียน
โดย
เป็นจั่งใดได้ที่หยังปีนี้
ยังบ่เบิ่งเทื่อ
ยังบ่เห็นเทื่อ
บ่
ยามเข้าโรงเรียนพุ่นติเขาจึงแจ้งเนาะ
เขาว่าให้แจ้งมาอันมื้อวันจันทร์มื้อนั้นแต่น้องมีเวียกบ่ได้ไป
อ๋อ ให้น้องกับแม่เฮ็ดนี่กว้างบ่
อันเข้าดอแท้นี่ได้ประมาณ ลงปลายแต่เขาอันนั่นนี่เป่าปลาย
อ๋อ เป่าปลายก็หลายอยู่แล้วเนาะ
แนว แม่นแนวพันธุ์ตัวนั้น
อ๋อๆงามอยู่ติเขาน่ะ
งาม
งามเนาะเฮ็ด
เขางามมื้อนี้แม่ก็ไปอัน บ่อนอันสลีหลายคันแม่มาทันเอาให้อ้ายเอา
อ่า <laughs> ไปอันให้บ่อนมีสาลีหลายติปลูกสาลีไว้กินติ
แม่น โดย
อ่าๆอ๋อเนาะน้องบ่มีบ่อนนอนเนาะ
โดย
เนาะพี่น้องก็คือทางน้องบุญคงเพิ่นบ่มีบ่อนนอนว่าสินอนอยู่เรือนนี้ เนาะแต่บ่มีบ่อนนอนก็เลยว่าไปร่วมบ่อนนอนนำแม่เฒ่าเนาะ
โดย
อืมๆดินบล็อกนี่เหลือติ
แม่น
อืม เอามาปะไว้นี่ไว้เฮ็ดอันนี้อันนั้นเนาะ
โดย
รถถีบยังใช้ได้อยู่ติ
ใช้ได้แต่ น้องก็บ่อยากขี่แล้วปะให้น้องเอา
อืมไปน้องเอา
โดย
เอาเวลาน้องสิไปโรงเรียนได้ซั่น
อันมื้อ มื้อหน้าก็เอาออก
เอ่อ <laughs> ยามเข้าโรงเรียนก็เอาเนาะ
โดย
เออมีแต่เราบ่ได้ใช้งานเราก็ปะไว้
แม่น
เวลาเราไปโรงเรียนเราก็จึงขี่
โดย
เพราะโรงเรียนเรามันก็ค่อนข้างไกลได้เนาะ
แม่น
ถ้าย่างไปนี่ก็สมควรได้พู้นอยู่พู้นเนาะ
แม่น
บ้านคนม้งเนาะนั่นเนาะ อืม เป็นจั่งใดอยู่เรือนใหม่ได้อยู่เรือนใหม่ดีใจบ่
ดีใจ
ดีใจเนาะ
โดย
อันนี้ก็ถือว่ามาตรฐานนะได้บนโครงเรือนนี่นะถือว่าถาถาวรกลุ่มโดนเติบแล้วแหละ เนาะ
โดย
เบิ่งจากสภาพนั่นเดี๋ยวนี้เราก็ มีแต่ซอกเงินซอกคำได้เราก็แต่งเติมเอา
แม่น
เนาะเวลาใหญ่มาก็ค่อยแปลงประตูประต่างใช้ดีๆใช้สีหน้าแล้วก็ ต่อไปเราหาเงินได้เราใหญ่มาเนาะ
โดย
ก็นี่ติดกะโหลติดหยังใส่ ก็งามมันได้เรือนนี่นะ
โดย
อืมมันก็เป็นเรือนใหญ่เรือนดีแล้วแหละ ก็ดีใจที่ว่าผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นส่งเงินมาสร้างเรือนจนแล้วเนาะ
แม่น
ขอบอกขอบใจเพิ่นนะ
ขอบอกขอบใจผู้ใหญ่ใจบุญทุกๆท่านที่ได้ส่งเงินให้ น้องได้บ้านจนแล้ว ขอบใจพ่อแม่พี่น้องหลายๆ
เจ้าเจ้าอ่ะ ก็ อ้ายก็บ่ได้มาโดนเติบ ว่าสิมาอยู่แต่บ่ได้มาก็ดีใจที่ว่าบ้านแล้วเฮาก็มีบ่อนอยู่บ่อนนั่นแหละเนาะ
แม่น แม่น
มีแต่ว่ามื้อหน้ามื้อใน ก็ถ้าว่าแล้วเวียกแล้วการมื้อนั้นแล้วก็ชวนพ่อหั่น ตัดไม้เหี้ยนะ
โดย
มาซับแล้วก็ใส่สีหน้าไปก่อน
โดย
เวลาฝนมามันจึงบ่สาดเข้ามานะแต่ว่าช่วงนี้น้องก็ไปเวียกทุกมื้อแหละอ้ายก็เข้าใจอยู่
โดย
ไปไร่ไปหยังเนาะเสียหญ้าไร่เพราะเป็นช่วงฤดูการเฮ็ดเวียกเนาะช่วงนี้นะ
โดย แม่น
อืมเป็นจั่งใดก็ช่วยแม่แหละเฮ็ดไร่เฮ็ดหยังนะ
โดย
อืมเบิ่งเครื่องห่มเครื่องนอนน้องถ้าว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญเห็นอยู่ในคลิปนี้ฮู้เพิ่นอยากซื้อให้อ้ายก็จะซื้อมาให้นะ
โดย
ถ้าว่าได้เครื่องห่มเครื่องนอนน้องก็สิมานอนอยู่นี่ติ
แม่น
เนาะเนาะ
นอน
โดยโดยก็ถ้าว่ามีอ้ายก็จะมาให้นะ
โดย
อืม ก็เทื่อนี้ก็เฮาก็จะมาถ่ายให้ทุกคนเบิ่งนำกันนั่นแหละเฮือนน้องเป็นแนวใดแนวใดเพราะว่าตั้งแต่เฮ็ดแล้วอ้ายก็บ่ได้มาแล้วก็มีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นโทรมาหลายคน ว่าอยากเห็นเฮือนน้องเป็นแนวใดแนวใดแล้วละบ่ขึ้นมาอยู่ละบ่น่ะเนาะ
โดย
อันอยู่อันแต่อยู่เรียบร้อยเนาะ
แม่น
แต่ว่ายังบ่ได้สำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่าเนาะ
แม่น
อืมเป็นอะไรก็ตั้งใจช่วยแม่เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเวลาเข้าโรงเรียนก็ไปเข้าโรงเรียนเด้อ
โดย
บ่ต้องออกเด้อ
โดย
เรียนจนจบพุ่นแหละ
โดย
เอาอ้ายก็ดีใจนำเด้อซั่นเด้อ
โดย
อ้ายกลับก่อนเด้อ
โดย
อยู่ดีมีแฮงเข้มแข็งเป็นนักเรียนเก่งวันนี้เด้อ
โดย
โอเคก็เนาะพี่น้องเนาะจะประมาณนี้เฮือนเพิ่นอยู่ทางในเฮือนเนาะคร่าวๆเบิ่งนำกันอ่าก็ถือว่าแล้วเกือบเกือบเกือบประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ พี่น้องอันที่บ่แล้วก็คือบ่มีอันตัวนี้เนาะบ่มีอันบานประตูเนาะพี่น้องเนาะบานประตูประต่างเพราะว่าพ่อของน้องเฮ็ดวงกบตัวนี้มันบ่ได้เนาะเฮ็ดวงกบตัวนี้นะก็เลยว่าใส่บานประตูหั้นบ่ได้เพิ่นก็เลยว่าเฮ็ดแบบนี้ใส่ก่อนเนาะก็จะประมาณนี้มีสองห้องนอนทุกคนหนึ่งห้องสองห้องเนาะเดี๋ยวนี้ทางพ่อเฒ่ากับแม่เฒ่ามาอยู่นำเนาะนะพ่อเฒ่าเพิ่นอยู่นี่ส่วนแม่เฒ่าไปให้เนาะพี่น้องเนาะน้องก็ไปให้ทุกมื้อน้องบุญคงนะอาบุญคงอันเป็ดน้องเด้
เป็ดน้องก็
เป็ดน้องเมื่อละ
ยัง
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 เบิ่งขอเบิ่งเป็ดน้องยังจักโต
ยัง ยังสี่โต
สี่โตออกไข่อยู่บ่
กำลังสิออกช่วงนี้
เนาะ
ก็บ่มีอันให้มันกินเด้
บ่มีอันเกลือมันติ
แม่นยังสี่โต
น้องก็ได้ขายอยู่อ่ะ
ขาย
ขายเงินซื้อข้าวติ
โดย
เออนะ
โทนตัวหนึ่งออก
อยู่นอกอ๋อตัวนี้ตัวผู้ได้เนาะ
แม่น
อืมน้องเอามาอย่างเกลือมันแต่ละมื้อ
บางมื้อคันน้องได้ไปตัดบอนก็เอาบอนให้มันเกลือให้กิน
อ๋อมีแต่ต้มบอนต้มผักเนาะ
แม่น
โดยโดยนี่เอาน้ำใส่เนี่ยมันกินเนาะ
โดย
อืมโอ้น้องก็สมควรเนาะไปให้ได้เลี้ยงเป็ดได้เนาะ
แม่น
เอาอายกลับกันเด้อเจ้านี่เข้ามาแล้วตัวแม่สามตัวเนาะไปสองเนาะ
โดย สาม
สามตัวผู้ตัวเดียวตัวนั้นเนาะจะประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะก็โอเคเนาะทุกคนเนาะสำหรับเพื่อนของน้องบุญคงก็จะประมาณนี้เลยก็ถือว่าสำเร็จประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละเหลือแต่ใส่บานประตูป้องเงียมเนาะอ่าทางพ่อของน้องกันตั้งวงกบหันบ่ถึกเนาะก็เลยว่าใส่บ่ได้ <laughs> ก็เลยว่าใส่แบบนี้ตามเที่ยวเห็นนั่นแหละเนาะ ส่วนสีหน้าสีหยังก็ยังบ่ได้ใช้เทื่อเนาะพี่น้องเนาะก็สำหรับอ่าน้องบุญโคงแท้ยังบ่ได้นอนอยู่เฮือนนี่น้องบุญโคงหันไปนอนอยู่เฮือนอื่นเพราะว่าน้องหันบ่มีผ้าห่มผ้าเสื้อนี่แหละเนาะอยู่เฮือนนี่นะบ่มีก็เลยว่าไปขออาศัยนอนอยู่กับเพื่อนแม่เฒ่าพี่น้องอ่าเพราะว่าเฮาเคยไปหาน้องหันอยู่เฮือนหลังนั้นหันเทื่อหนึงเนาะเพิ่นจะนอนอยู่พุ่นส่วนนี่ให้พ่อแม่กับอ่าพ่อเฒ่าแม่เฒ่านอนอยู่พี่พ่อปู่แม่ย่าอะไรเนาะมันเป็นปู่เป็นย่าเนาะเป็นปู่เป็นย่านะอยู่นี่ส่วนแม่เฒ่ากับพ่อพ่อเฒ่าอยู่เฮือนอีกหลังหนึ่งอันนั้นเนาะก็จะประมาณนี้พี่น้องสำหรับเฮือนน้องบุญคงเนาะก็บ่าวลีก็ต้องขอขอบบุขอบมกขอบใจเนาะขอขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านที่ได้ส่งเงินมาสร้างเฮือนให้น้องจนสำเร็จเนาะก็ขอให้ทุกคนจงอยู่ดีมีแห้งปราศจากโรคภัยไข้เจ็บสิ่งที่เพิ่นให้มาในมื้อนี้ก็ขอกลับไปหาตัวท่านห้อยเท่าพันเท่าเนาะสำหรับคลิปนี้เฮาขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะส่วนว่าจะเป็นคลิปใดและอยู่ไสก็อย่าลืมให้กำลังใจกันคือเก่าคือเดิมพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสบายดี